จุด ตรงนี้คือจุดที่ สมเด็จพระเจ้า พระนางสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระโอรสาธิราชได้เสด็จ นั่งเรือแคนูน และได้ตั้งชื่อตรงจุดนี้ว่า จุดแก่งดาราคอยครับ และ ส่วนมากครับในท่าปอมคลองส่งน้ำครับจะมีปลาสลิดหินนะครับ มากกว่าครับ
ปลาสลิดหินนี่เป็นปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็มครับ
น้ำจืดครับ
น้ำจืด
น้ำจืดนะครับ
ก้อน
สามารถนำไปแกงส้มได้ค่ะ
นำไปปรุงอาหารได้ด้วย
ค่ะ
ได้แต่ว่ากฎของท่าปอมก็ไม่จับสัตว์น้ำทุกชนิดครับ
อ๋อ อ๋อก็คือสามารถนำไปปรุงอาหารได้เป็นปลาน้ำจืดแต่กฎของท่าปอมสถานที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะลงไปสัมผัสน้ำลงได้แต่ว่าห้ามลงเล่นน้ำครับ
ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณตรงนี้ถ้ามีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนลงไปเล่นน้ำเนี่ยจะมีโทษอย่างไรบ้างครับ
ปรับ
ปรับ 500
500 บาทครับ
ปรับ500บาทแล้วถ้านักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำตรงนี้นะครับไกด์ กฎข้อห้ามนอกเหนือจากจะปรับ500บาทแล้วถ้าเอานำสบู่มาหรือแชมพูเนี่ยเล่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะทำไมล่ะครับ
เพราะมันจะทำให้บรรยากาศเสีย แล้วก็ทำให้น้ำที่ว่าไหลลงไปจะ
ก็จะเป็นน้ำขุ่นด้วยค่ะถ้าลงเล่นน้ำ
และก็ ทำให้รากเสียหายได้
อ๋อครับ อ่ะทำไมรากต้นไม้ที่เห็นอยู่ในขณะเนี้ยเป็นลักษณะศิลปะที่สวยงามมากเลยเนาะ
มันพยุงตัวกันเพื่อความอยู่รอดของต้นไม้ครับ
อืมครับ
ครับถ้าสมมติว่าไม่พยุงตัวมันจะล้มลงครับ มันจะล้ม ครับ
ครับละครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยครับไกด์มีจุดอะไรอีกครับที่
มีจุดแก่งหินเหลือง
ไปครับ